รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ บันทึกลึกลับ
โอ๊ยโอ๊ยกูอยากเห็นมึง
เธอไปกระทำสิ่งใดจึงเป็นไปเช่นนี้ ปรากฏการณ์ลึกลับผงกระดูกผี
เจ็บกลัวเจ็บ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 กลัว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 แล้ว
บันทึกลึกลับ บันทึกลึกลับ
เมื่อตายหนึ่งในที่สุดท้ายของร่างกายที่ไร้ลมหายใจก็คือเมรุ การเผาศพไม่ใช่เป็นเพียงพิธีกรรมแต่ยังมีนัยสำคัญทางพุทธศาสนาเพื่อแสดงถึงการไม่ให้เป็นการยึดติดตัวตนร่างกายจริงๆไม่ใช่ของเราทุกอย่างไม่เที่ยงไม่มีสิ่งใดเป็นนิรันดร์แม้แต่กายเนื้อของตัวตน ตามคติชนความเชื่อบรรพชนไทยในพิธีงานศพจะมีหนึ่งพิธีที่ขาดไม่ได้ก็คือการเก็บผงกระดูกผู้ตายบางคนจะเก็บไว้ในโกศบางคนจะถูกบรรจุไว้ในเจดีย์ที่วัดบางคนญาติจะเก็บผงกระดูกไปลอยอังคารที่แม่น้ำหรือทะเลเป็นเสมือนสัญลักษณ์ของการละวางทั้งปวงทั้งร่างกายและสังขารอันเกิดจากการรวมกันของธาตุต่างๆเมื่อแตกดับก็หลงเหลือเพียงผงธุลีที่ฝากไว้ในอากาศในดินและในน้ำเป็นการกลับคืนสู่บ้านอันนิรันดร์และแท้จริงของสรรพสิ่งทั้งมวลแต่ทว่ากลับมีข่าวที่สร้างความตื่นตะลึงไปทั่วประเทศเมื่อมีการขโมยผงกระดูกคนตาย
เวลาเราเผาศพเรียบร้อยใช่ไหมเราจะใส่หม้อดินโดยมากบางคนเขาก็จะไปลอยอังคารบางคนเขาก็ฝังไว้วัด ก็ฝังก็เป็นหม้อดินธรรมดาบางคนเขาก็ไปขุดเอาตรงนั้นเขาไปขุดเอาก็ได้นิดๆหน่อยๆโดยมากเขาจะเอาไอ้ผีตายโหงครับเพราะว่ามันแรงครับผีตายโหงนี่ร้ายแรงยิ่งตายอุบัติเหตุตายโหงนี่เขายิ่งทำได้ง่ายแล้วยิ่งตายท้องกลมนี่สุดยอดเลย <laughs> เขาบอกนะครับที่เขาเล่ากัน
ในโลกของความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำกระดูกผีตายโหงผงกระดูกผีตายทั้งกลมว่ากันว่ามีพลังอาถรรพ์ในตัวเองจึงมักถูกหมอผีหรือผู้ที่มีคาถาอาคมเอาไปเป็นส่วนหนึ่งของการทำคุณไสยเพื่อหวังผลในทางเลวร้ายว่ากันว่ามีทั้งมุ่งเอาชีวิตทำให้เจ็บป่วยทรมานหรือทำให้พิการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตโดยแต่ละตำราผู้กระทำมักจะสืบทอดวิธีทำกันมาตามแต่คาถาสายมนต์ดำของตน
อันนี้มันขึ้นอยู่กับอุปเทศของแต่ละคนแล้วว่าเขาจะเอามาทำอะไรเพราะว่าหมอผีหลายๆรายบางทีอาจจะทำไม่เหมือนกันเช่นหลังจากที่ไปเส้นเอากระดูกผีตามที่ต่างๆหรืออาจจะไปเส้นแล้วก็ขโมยมาตามที่เขาใส่ไว้ตามกำแพงวัดหรือว่าตามที่เขาทิ้งอย่างข้างเมนอย่างเงี้ยพอไปเส้นมาเสร็จแล้วก็เอามารวมกันแล้วก็ใช้คาถาบังคับวิญญาณของเจ้าของกระดูกให้ไปทำร้ายคนโน้นคนนี้บางคนเขาอาจจะใช้ชื่อด้วยก็คือใช้ชื่อคนที่อยากจะทำร้ายก็คือเอาชื่อไปเผารวมกันกับกระดูกแล้วก็ค่อยเอาไปโปรยอย่างนี้ก็มีแล้วแต่วิธีของแต่ละคน
สำหรับผู้ที่เชื่อว่าตนโดนมนต์ดำผงกระดูกผีวัดน้อยสามัคคีจังหวัดร้อยเอ็ดแห่งนี้ว่ากันว่าเป็นหนึ่งในที่พึ่งในการแก้คุณไสยมนต์ดำแทบทุกวันจะมีทั้งชาวบ้านในพื้นที่และผู้คนต่างถิ่นเดินทางมาที่นี่เพื่อมาหาพระอาจารย์เด่นดวงภิกษุสงฆ์ที่เชื่อว่าสามารถช่วยให้ผู้คนพ้นทุกข์จากอาถรรพ์ผงกระดูกผี
ก็เห็นอยู่ครับเห็นประจำนะครับเขามาที่ไรก็เห็นที่นั่นแหละสภาพเขาก็ เป็นแบบอิดโรยมาอย่างนี้แหละเป็นคล้ายๆกับมีอะไรสิงในร่างนี่นะพอมาถึงมาให้อาจารย์ทำพิธีกินน้ำมนต์อะไรเขาก็มีแสดงปฏิกิริยาออกมาพอมาทำน้ำมนต์ให้กินแล้วก็กินก็หาย
หญิงผู้นี้ว่ากันว่าเธอคือหนึ่งที่ตกเป็นเหยื่อมนต์ดำผงกระดูกผีทั้งเจ็บทั้งปวดทั้งป่วยชนิดที่รักษาอย่างไรก็ไม่หายและทันทีที่เธอได้ดื่มน้ำมนต์เข้าไปเธอก็มีอาการอย่างที่เห็น
มันบังคับหนูอีกแล้วหนูไม่อยากเห็น มันบังคับหนูอีกแล้ว
พอกินน้ำมนต์เข้าไปแล้วเนี่ยอาการต่างๆที่มันแฝงเข้าอยู่มันจะปรากฏออกมาก็คือความไม่เป็นตัวของตัวเองพอปรากฏออกมาเสร็จเขาก็จะพูดสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเขาแล้วก็คือเป็นอาจจะเป็นพูดผีที่อยู่ในตัวเขาฉันไม่อยากทำฉันไม่อยากทำอะไรทำนองเนี้ยเขาใช้ฉันมาอะไรทำนองเนี้ยว่าอาจจะเป็นหมอผีคนโน้นคนนี้เขาบังคับให้ฉันมาทำร้ายเขาก็จะบอกเราหมด
หนูไม่อยากเห็นหนูไม่อยากเห็นหนูอยากมา โอ๊ยโอ๊ยหนูไม่อยากเห็นมัน หนูอยากเห็นมันมันเป็นคนดีหนูไม่อยากเห็นมัน โอ๊ยช่วยหนูแล้วอาจารย์บังคับหนูอีกแล้วเอาลวดดาวอ้ามกระดูกหนูเอาลวดแมวเอากระดาษหนูกระดูกหนู โอ้ยเอาลวดแมวเอากระดูกหนูหนูทรมานเอาลวดแมวเอาลวดกระดูกหนูอยู่วัดกระดูกหนูอยู่วัดมันก็มี
บ่เป็นหยังได้สิปล่อยให้ดอกปล่อยอยู่นี่ล่ะ
อาจารย์สอนหนูแล้วหนูไม่อยากเห็นครับ
บ่เป็นหยังดอก น้ำมนต์เนี่ยอาจจะเป็นน้ำฝนธรรมดาหรือว่าน้ำที่ได้มาจากที่ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นจากบ่อหรือว่าจากน้ำฝนอย่างเงี้ยเอามาแล้วก็เอามาเสกคาถาหยดเทียนประจุคาถาใส่ในน้ำมนต์แล้วก็เอาไปใช้ได้เลย
หนูอยากเห็นกรรม
เดี๋ยวสิไปทำได้กระดูกอยู่พุ่นละ
ขามาโลดมันเวียนพื้นอีกแล้วขามาโลด
มันบ่เฮ็ดดอกวันนี้
โอ้ยทรมาน
เดี๋ยวสิปล่อยให้เด้อ
กระดูกหนูอยู่กับบ้านเราก็มีช่วยหนูได้หนูอยากเมียบ้าน หนูอยากเมียบ้านอาจารย์หนูไม่อยากเห็นเพิ่นหนูไม่อยากเห็นหนูจำใจ หนูจำใจเห็นหนูไม่อยากเห็น
มีดหมอนี่ต้องเอาใช้คู่กันเพราะว่าอย่างแรกเลยเราแตะตัวเขาไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงใช่ไหม แล้วทีนี้ของที่ใช้แตะตัวทีนี้เราก็ต้องใช้ของที่มีอาคมเพื่อที่จะมาเสริมพุทธคุณอิทธิคุณมันก็ใช้ขับไล่ได้เพราะว่ามันเป็นอาวุธไม่ใช่อาวุธไปประหัตประหารคนแต่เป็นอาวุธที่ใช้สำหรับให้พูดผีเนี่ยเกรงกลัวสยบใช้คู่กับคาถา
มีดหมอตามหลักฐานความเชื่อบรรพชนไทยถือว่าเป็นอาวุธในทางไสยศาสตร์ที่มักใช้ติดตัวบรรดาเกจิอาจารย์ทั้งหลาย มีดหมอประจุอาคมของขลังเนื้อโลหะที่นำมาใช้จะนำมาจากสถานที่อาถรรพ์ต่างๆใช้สำหรับปราบพูดผีปีศาจที่มารบกวนมนุษย์สิงสู่ในร่างของคนอ่อนแอ ในการทำพิธีขับไล่วิญญาณร้ายมักใช้อาคมเสกเป่าก่อนเมื่อไม่ได้ผลคือวิญญาณนั้นไม่ยอมออกจากร่างและยังสำแดงฤทธิ์ต่อไปก็จะใช้มีดหมอเป็นอาวุธขั้นสุดท้ายในการขับไล่ผีให้ออกจากร่างคน
บางครั้งพูดผีปีศาจเนี่ยถ้ามันฤทธิ์มากจริงๆเราก็ต้องอาศัยบารมีครูบาอาจารย์แล้วก็คือต้องใช้มีดหมอหรือว่าอะไรต่างๆที่ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าเขาทำมาไว้เพื่อป้องกันสิ่งนี้มีดหมอที่ใช้วันนั้นรู้สึกจะเป็นมีดหมอปากกาของหลวงพ่อน้อยซึ่งอาตมาจำวัดไม่ได้เคยได้ยินแต่ชื่อแล้วก็อีกเล่มหนึ่งเป็นของหลวงพ่อกวยชุตินทโลชัยนาทแล้วก็อีกเล่มหนึ่งจะใช้ของหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนครสวรรค์แล้วก็อีกเล่มหนึ่งอาจารย์ให้มานี่เป็นมีดหมอหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนที่ใช้ก็มีอยู่นี่แหละ 3-4 เล่ม
อาถรรพ์ผงกระดูกผีที่ถูกนำมาทำของใส่คน ว่ากันว่าวิญญาณส่วนใหญ่ที่ถูกบังคับให้มากระทำล้วนไม่อยากมาสร้างความทุกข์ให้กับผู้คนต่างๆแต่อย่างใดแต่ด้วยไม่อาจขัดอาคมของหมอผีได้จึงจำเป็นต้องทำวิญญาณที่มาจากอาถรรพ์ผงกระดูกผีส่วนใหญ่จึงมักร้องขอให้หลวงพ่อปลดปล่อยดวงวิญญาณของตนจากอาคมของหมอผีที่บังคับตนมา
มันไม่อยากให้หนู ร่างเขาไม่ให้หนู เรียนหนูแล้วอาจารย์หนูยอมทรมาน หนูยอมทรมานอาจารย์ผูกหนู แกมาที่ก็ผูกหนู
เขาผูกไว้อยู่แม่นบ่
เขาบอก แกมาที่หนู
สิแก้แล้วนี่ละ ตั้งใจดีๆแล้ววันนี้ มองได้มองได้ครับ
คาถาที่ใช้กำกับในพิธีว่ากันว่ามีความสำคัญตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งขั้นตอนสุดท้ายเพราะต้องใช้ทั้งผูกปราบและปลดปล่อยผีร้ายนั่นเอง
คาถาบริกรรมที่ใช้ขับไล่ก็มีหลายบทนะนับไปตั้งแต่คาถาผูกเพื่อที่จะไม่ให้ผีที่สิงอยู่ในร่างขยับได้สะดวกเคลื่อนไหวได้สะดวกไม่ให้มีฤทธิ์มากพอเราใช้คาถาผูกเสร็จเราก็ใช้คาถาปราบก็คือทำให้เจ็บปวดทำให้กลัวทำให้ยอมหลังจากนั้นค่อยใช้คาถาขับไล่อีกทีหนึ่งก็คือปลดปล่อย
มันสวดมนต์แข่งกับอาจารย์อยู่แล้วมันหูโตแล้ว เอียงมันก็หูโตเอียงเอียง เอียงมันก็หูมันโทรหาอาจารย์อยู่ โทรหาบักอาจารย์อยู่
มันมัดได้มันก็ปล่อยได้คือเก่านั่นล่ะ บอกมาซะก่อนจังสิปล่อยมันเป็นจังไดมันเฮ็ดจังไดบักไดแล้ววันนี้เขาบ่หมอทางไหนมาเฮ็ด
มาเขมรบ้านเขาอยู่ศรีสะเกษเขามาหาบ้านเขมร
วันนี้หมอศรีสะเกษ เขาเฮ็ดแล้วเขาเอามาหยังบัดนี้เขาเอามาถิ่มใส่เฮียนติ
เอาไว้มาฝังกระดูกไว้เต็มหน้าบ้านเลยบาดแตกเอา เอาแมวแมวบ้านมามีไผอยู่มาซอย
บาดแตกมันก็บ่เป็นหยังดอกบาดแตกบาดแตกมันก็แก้ได้อยู่ดอก
มันกระดูกเต็มหน้าบ้านเลย
มันบ่เฮ็ดดอกกระดูก
หนูอยากเฮ็ดต่ออาจารย์ ช่วยหนูเถอะเอาบุญเถอะ ปล่อยหนูเยอะบ้านเถอะ
ก็สิซอยนะว่าซั่นเขาบ่พามาฮอดพี่ดอกเขาก็อยากเศร้าอันนี้ก็สิซอยนะ
ทางปูกับปูก็ซอยหนู
สิปล่อยออกเบิดนะสิปล่อยออกเบิดซุแนวแล้วก็จัง
สีเพิ่นซอยหนู
เขาไปทำบุญเฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้
ขนาดหนูเห็นเขาผัวเมียเขาทะเลาะกันตีกันมันยังเห็นอยู่ที่หนู รักเห็นอยู่ที่หนู หนูสำนึกผิดหนูไม่อยากเฮ็ด
หลังจากรู้ว่ามีคนทำของใส่โดยการฝังกระดูกผีไว้หน้าบ้านหลวงพ่อก็ได้ทำการปลดปล่อยวิญญาณร้ายจนหญิงผู้นี้กลับฟื้นคืนสติหวนกลับมามีชีวิตปกติเหมือนคนธรรมดาทั่วไปเช่นเดิม ทันทีที่หญิงเสื้อชมพูหายเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อหญิงผู้นี้ที่เดินทางมาด้วยกันเกิดมีอาการผิดปกติขึ้นมา
นี่อะไรเนี่ยฮะ ไหน มึงเป็นไผเนี่ยฮะ บอกมา ฮะ สิตายอยู่นี่เงาสิเนี่ยอยู่บ้าน ฮะ หมดละบอกไป ฮะ ใครเนี่ย แม่หญิงหรือผู้ชายเนี่ย อยู่ดีๆก็ร้องไห้ขึ้นมาเอาน้ำมนต์ไปให้กินเพื่อที่จะดูว่าเกิดอะไรขึ้นพอร้องไห้เอาน้ำมนต์กินเสร็จได้ทำพิธีขับไล่ภูตผีที่อยู่ในตัวเขาออกมา
ด้วยลักษณะอาการที่ผิดแผกแตกต่างจากที่เคยเห็นหลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์จึงเชื่อว่าอาถรรพ์ผงกระดูกผีที่ถูกกระทำใส่หญิงผู้นี้มันไม่ใช่ผีตายโหงธรรมดาทั่วไปอย่างแน่นอน
ชื่อน้องอะไรนะ แม่ม่านนี่ไผใส่มาบักไหนใส่มาบักไหนบอกได้ว่า หาตัวไหนใส่มา
บอกไปโลดพี่นาง
อืม
เจ้าพยานแม่บ้านเจ้าบอก พี่นาง บอกไปโลดบ่ต้องย่านดอก
ไป
บ่ต้องย่าน ให้อาจารย์ปลดปล่อยให้หรือยัง
สิออกง่ายๆเฮ้ยสิให้เฮ็ดจังไดนี่เฮ้ยสิให้
ตายท้องกลมด้วยอาจารย์
ฮะ
ตายท้องกลมด้วย
เด้
ตายท้องกลม
อีทุ่มอยู่สุรินทร์มันก็ตายท้องกลมมันยังออกง่ายๆดอกอีใด เป็นผีผู้หญิงตายท้องกลมเขาเอากระดูกมาทำใส่แล้ว ก็ได้มาเข้าผู้หญิงคนนี้ อายุจักปีอายุปี อายุจักปี ก่อนสิตายอายุจักปีเป็นแม่ม่านตายท้องกลมท้องแก้มอายุจักปี38 ปี นั่นละ อีทุ่มมัน33แม่ม่านสุรินทร์คือกันน่ะใส่ เขาบังคับมาเขามันยังออกมันบ่อยากเฮ็ดบาป มันว่า อันนี้คือกัน อันนี้ก็บ่อยากเฮ็ดบาปก็สิให้ออกดีๆสิปล่อยดีๆ ตั้งใจดีๆซะแล้วก็เศร้ามากวนเขาอีกแล้ว แล้วก็อาการของผู้หญิงเสื้อเหลืองเนี่ยจริงๆแล้วผีเขายอมหมายถึงว่าเขาไม่อยากต่อสู้ขัดขืนเขาโดนบังคับมาอะไรทำนองเนี้ยพอทำพิธีเสร็จแล้วก็ปลดปล่อยเสร็จก็ไม่มีอะไรมาก
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ผมชื่อนายดวง ผมชื่อนายดวงช่วยด้วยไม่อยากอยู่ไม่อยากอยู่ช่วยด้วยช่วยด้วย
นายด้วงมาจาก
ช่วยด้วย
นายด้วงมาจากไหนนายด้วงอ่ะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
สองชีวิตสองวิญญาณจากอาถรรพ์ผงกระดูกผีได้รับการปลดปล่อยแต่กับในดวงที่อยู่ในร่างหญิงสาวรายนี้หลวงพ่อจะช่วยได้หรือไม่ที่สำคัญนายด้วงมาสิงร่างหญิงสาวนี้เพื่อสิ่งใดและใครเป็นคนส่งมาคำตอบรอคุณผู้ชมอยู่ในช่วงหน้ากับบันทึกลึกลับ
บันทึกลึกลับ
อันนี้แขวนนี่คืออะไรเนี่ย
อาจารย์
พระหรือพระเหรออย่างนี้เขาไม่เรียกพระหรอก
เรียกอะไร
พระ ใหญ่ พระอาจารย์อะไรอ่ะ
หลวงปู่เข็ม
หลวงปู่เข็ม
หลวงปู่เข็มแห่งวัดเขาอิโต้ขว้างเป็ด นี่หลวงปู่เข็มนับถือมาก หลวงปู่เข็มโอ้โหพูดแล้วขนลุก
หนาว
ปวดขี้ พุทธคุณนี่ตอนที่ท่านยังไม่มรณภาพหลวงปู่เข็มต้องการแสดงอภินิหารต่อหน้าศิษยานุศิษย์ประมาณ 30,000 กว่าคน
ทำไงบ้างอ่ะ
กองไฟถ่านแดงๆยาวประมาณ8 เมตร
8 เมตร
หลวงปู่เข็มยกมือขึ้นมาพุทธังอรัตนานังธัมมังอรัตนานังสังฆังอรัตนานัง
เป็นไง
กองไฟยาวประมาณ12 เมตร
เมื่อกี้บอก8เมื่อกี้บอก8 เมตร
กี่เมตร
8 เมตร
มันลาม
อ๋อมันลาม อ๋อ
กองไฟยาวประมาณ15 เมตรเนี่ยพูดไปข้าง
โอ้ยยาวไปใหญ่เลยอันนี้รีบเล่าเร็วจะไม่สาราวัดซะ
กองไฟยาวประมาณ15 เมตรหลวงปู่เข็มก้าวลงกองไฟ
เฮ้ยพระนะหลวงปู่เข็มอ่ะ ไฟแดงๆเลยนะก้าวเดินกองไฟ
หลวงปู่เข็มก้าวลงกองไฟก้าวแรกไม่เป็นไร
เฮ้ย
ก้าวต่อไปไฟเริ่มไหม้สบง หลังจากนั้นหลวงปู่เข็ม หงิกอยู่อย่างนี้ ใครเห็นก็ว่าตาย
โอ้ไม่ตาย
ตายดิ เหลือแต่กระดูกเชิงกรานเท่านั้นที่ยังไม่ไหม้
อ๋อเหรอ
หลานชาย ไปนำเที่ยวกับเพื่อน
แสดงว่าองค์นี้ได้สร้างมาจาก
กระดูกหลวงปู่เข็ม
โอ้ยังนับถืออีกเหรอเนี่ย
โอ้ อาจารย์เลย หลานชาย
หลานชาย
ไปนำเที่ยวกับเพื่อนไปทางเรือไปกัน50 กว่าคนเรือล่ม
เรือล่มตายกันหมด
ตายหมด
หลานน่ะ
จมคนแรก
จมเพราะว่ายน้ำไม่เป็น
พระองค์ขนาดนี้มึงลอยได้เหรอ
อันนี้ มาเลย
รู้จักเจ๊สีไหม
เจ๊สีอยู่ไหนนะ
เจ๊สีขายส้มอยู่ข้างหอนาฬิกาจังหวัดราชบุรี
ผมยาว
ผมสั้น
ๆราชบุรีเจ๊สีใช่ป่ะ
ขายส้ม
ขายส้มเมื่อก่อนแกขายทุเรียน
ไม่ใช่เมื่อก่อนขายเงาะ มั่วแล้วเนี่ย
แหมมึงให้กูถูกสักอันก็ไม่ได้เนอะ มึงก็มีทุเรียนแจกทั้งลูกเลยให้กูถูกมึงดิ
เจ๊สีขายส้มอยู่ข้างหอ
เจ๊สีเนี่ยแม่ไม้
ไม่มีผัว
โอ้ย ก็ให้กูสักอันดิ แกชอบขี่จักรยาน
ขี่มอเตอร์ไซค์
เจ๊สีว่าเราต่อ
เจ๊สีขายส้มอยู่ข้างหอนาฬิกาจังหวัดราชบุรี เป็นฤทธิ์สีดวงทวารหนักหนักประมาณ4 กิโลกรัม
4 กิโลกรัมนี่เดินจะเดินอย่างนี้เลยเนี่ยเดิน
ไปไหนมาไหนเดินอย่างนี้ลุกก็โอยปวดก็โอยนั่งก็โอย
แล้วทำยังไงอะ
มาหาผม
เป็นไงเจ๊สี
กองไฟประมาณ8 เมตร
เฮ้ย ไปแล้วแล้วหลวงปู่เข็มแล้วทำไง
อ้าวนี่หลวงปู่เข็มผมใช้ช้อนขูด
เออ แก
ขูดนี่เอามือมาลองมือมาลองขูดลองนี่
มันจะมีอ๋อมีผงออกมา
ขุยกระดูกของหลวงปู่เข็ม ผมบอกว่าเอาไป ใส่น้ำเปล่านะ
เออ
เช้ากลางวันเย็นแล้วก็ตั้งนะโมสามจบ
เออ
พุทธังอรัตนานัง
สังฆังรัตนังธัมมังรัตนัง
มึงไปจำมาจากไหนอะ
ใครก็ท่องได้พอท่องเสร็จปั๊บ
ให้ดื่มน้ำ เช้ากลางวันเย็น3 เดือนตอนนี้ไปดูเจ๊สี
เดินปลอเชียว
ตายดิ อ้าว ประธานโทษมึงแดกน้ำเปล่า3 เดือนมึงอยู่ยังไง ไม่ตายยังไงข้าวปลามันไม่กินมันโง่ไงเจ๊สีอะ